ตำนาน จำปาสี่ต้น หรือที่รู้จักกันในลาวว่า จำปาสี่ เป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของประเทศลาว ที่สะท้อนถึงความรัก ความศรัทธา และการอุทิศตนที่ลึกซึ้ง เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ประจำชาติของลาว คือดอกจำปา หรือดอกลีลาวดี และยังแฝงคติธรรมไว้อย่างลึกซึ้งด้วย ในอดีตกาล ณ ดินแดนแห่งหนึ่งในลาว มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่า นางคำแพง นางเป็นหญิงสาวผู้มีใจดี มีเมตตา รักในธรรมะ และศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง นางมีลูกชายสี่คน ซึ่งล้วนเป็นคนดีมีศีลธรรม และเคารพรักแม่มาก เมื่อโตขึ้น ทั้งสี่คนก็ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุ เพื่อทดแทนพระคุณแม่และแสวงหาทางหลุดพ้น หลังจากลูกๆ บวชแล้ว นางคำแพงจึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ลูกทั้งสี่ได้บรรลุธรรม และหากลูกชายทั้งสี่ของนางสามารถบรรลุธรรมได้จริง ขอให้มีต้นจำปาสี่ต้นงอกขึ้น ณ หน้าวัด เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งบุญกุศล และความสำเร็จทางธรรมของลูกทั้งสี่ ต่อมาไม่นานนัก ลูกชายทั้งสี่คนได้สำเร็จธรรมตามลำดับ และสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นจริง ณ บริเวณหน้าวัดที่ทั้งสี่จำพรรษาอยู่ ได้มีต้นจำปาขึ้นมาพร้อมกันสี่ต้น สูงเสมอกัน ออกดอกหอมฟุ้งชื่นใจไปทั่ววัดและหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาในความดีของครอบครัวนี้ และเรียกต้นจำปาทั้งสี่นั้นว่า จำปาสี่ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี และเป็นตำนานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้